สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ Kru Sunny วันนี้อยู่ในสวนนะคะ ไม่ได้ออกไปนอกสถานที่ มาทักทายทุกคนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง
ของกฎ
อ้าว แชร์ตรงไหนเอ่ย สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่ 81 แล้วนะคะ ที่ Kru Sunny มาไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อใครเพื่อนๆที่เขาเข้ามานะคะ ที่อังกฤษตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ5 โมงแล้วนะคะ บ่าย5 โมง ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ วันนี้นะคะครูมีหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ใครอยากมีเสน่ห์ เสน่ห์ที่เราสร้างเองได้นะคะ ไม่ต้องไปไล่มนต์บ่นคาถาที่ไหน แต่ถ้าเราอยากมีเสน่ห์เราต้องหยุดทำ3สิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราครูมาแบ่งปันนะคะ สั้นๆ วันนี้ครูไม่ได้ออกไปนอกสถานที่ก็มีเวลา คุยนานนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็เข้ามาฟังนะคะ เมื่อวานครูเข้าไปที่ออกซฟอร์ดนะคะ เพราะว่า ต้อง ทำงานนะคะ ก็พอดีมีเวลาน้อยนิดก็เลยมาแบ่งปันในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เมื่อวานนี้ แต่วันนี้ครูอยู่บ้านก็ มีเวลามากนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลา นานกว่าเมื่อวานนะคะ แต่ก็อยู่ที่หัวข้อนะคะ ครูว่าวันนี้หัวข้อน่าสนใจค่ะ ครูนะคะเป็น เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะ ฟังเพลง ไม่รู้เพลงเศร้าหรือเพลงอะไรก็นะแต่นะบางที การได้ยินเสียงเพลงอ่ะมันช่วยให้เรา รู้สึกร่างกายมันก็ alert ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เพลงที่แบบมานั่งเต้นนะคะ มันอาจจะ alert ไม่เต็มที่นิดนึงนะคะแต่เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงอยู่แล้วนะคะ ก็ฟังเพลงไปพร้อมๆกันนะคะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์ไม่นานค่ะ เผื่อ เพื่อนๆรอเพื่อนๆเข้ามานะคะเผื่อใครเข้ามาค่ะเพราะว่า Kru Sunny ก็ไม่ค่อยจะฟิกเรื่องเวลาไง ก็เลย บางคนเขาก็ไม่รู้ว่า Kru Sunny มาไลฟ์สดนะคะครูก็เปิดโอกาสเผื่อใครเขาว่างนะคะเข้ามากันทักทายกันได้นะคะ Kru Sunny ไลฟ์สดจากประเทศอังกฤษนะคะ เป็นหัวข้อน่าสนใจนะคะมาแบ่งปันทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะเพราะว่า ครูอยู่อังกฤษนะคะก็ มาทักทาย มีวินัยในตัวเองค่ะครูตั้งใจว่าครูจะไลฟ์สดให้ได้นะคะ90 วันติดต่อกันนะ ส่วน ถ้าเราพ้น90 วันนี้ก็แสดงว่า ชั่วโมงบินเราโอเคละครูก็ มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เรื่องการไลฟ์นะคะค่ะเดี๋ยวจบเพลงแล้วเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เปิดเพลงแป๊บหนึ่งนะคะ ปึ๊บ เอาละ เดี๋ยวนะคะ ขออภัยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ Kru Sunny ไลฟ์สดจากประเทศอังกฤษนะคะวันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจค่ะ หยุดทำ3สิ่งนี้ถ้าอยากมีเสน่ห์นะคะสวัสดีนะคะใครที่เข้ามาทักทายกันได้นะคะ Kru Sunny ตัวจริงเสียงจริงนะคะวันนี้นั่งอยู่ในสวนหลังบ้านนะคะมีดอกไม้ธรรมชาติครูชอบธรรมชาติก็เอาธรรมชาติ background มาให้ ชมกันนะคะวันนี้นะคะเพจ Kru Sunny นะคะใครที่ยังไม่เคยเข้ามาฟังนะคะเพจซันนี่ Kru Sunny อิงแลนด์ให้ความรู้เรื่องศิลปะการใช้ชีวิต จิตจักรวาลและกฎแรงดึงดูดรวมทั้งเลขจักรวาลนะคะแล้วก็มีสอดแทรก ไพ่ทาโร่นะคะเป็นให้ความรู้นะคะแต่ว่ายังมีหลายคลิปนะคะครูจะสลับกันไปนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึง ศิลปะการใช้ชีวิตค่ะการที่เราจะทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ได้เนี่ยหรือการที่เราอยากมีเสน่ห์ได้เนี่ยเราต้องหยุดทำสิ่งใดนะคะ แล้วก็ การใช้กฎแรงดึงดูดเทคนิคในการที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลเนี่ยมันมีหลายเทคนิคมากค่ะแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของครูก็จะมาแบ่งปันทุกๆคนเช่นเคยนะคะ ส่วนใครสนใจเรื่อง กฎแรงดึงดูดจิตจักรวาลก็รอคลิปต่อไปนะคะจะสลับกันไปค่ะก็วันนี้นะคะจะพูดถึงหยุดทำ3สิ่งนี้นะคะถ้าอยาก มีเสน่ห์ นะคะเรามา เข้าใจคำว่าเสน่ห์ก่อนนะเสน่ห์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องไป ร่ายมนต์บ่นคาถาหรือว่าไปหา ที่เราเคยเชื่อกันนะหมอ มดหมอดูหมอที่เขาสามารถที่จะทำให้เรามีเสน่ห์ได้นะเขาจะมีอะไรนะเสน่ห์ยาแฝดอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะเสน่ห์เราอ่ะสร้างเองได้นะเสน่ห์คือการที่ทำให้ดึงดูดให้คนเนี่ยมาชอบเรา ชอบไม่จำเป็นต้องชอบแบบชู้สาวชอบแบบว่าคุยด้วยแล้วคนนี้อัธยาศัยดีคุยด้วยแล้วมีความสุขอยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่า พลังบวก มีพลังบวกจังคนคนนี้รู้สึกเขามียิ้มแย้มแจ่มใสมีความ alert มีความเป็นกันเองนะ ครูเชื่อว่าครูก็มีเสน่ห์นะคะในที่ทำงานเนี่ย ใครก็มีอัธยาศัยดีนะเพราะเราส่งพลังงานดีๆไปนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ครูอยากจะมาแบ่งปันนะคะอยากจะเน้นเลยว่าเสน่ห์เราสร้างเองได้ ถ้าเราหยุดทำ3สิ่งนี้นะเสน่ห์เราไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหสวยแบบนาง ประกวดนางสาวไทยได้หรือว่า หล่อแบบว่านายแบบนะคะทุกคนมีเสน่ห์ในตัวเองได้ไม่ว่าคุณจะ คิดว่าคุณหน้าตาแบบไหนก็แล้วแต่ทุกคนมีความสวยความหล่อในแบบฉบับของตัวเองนะคะตอนนี้เนี่ยวันนี้ครูจะมาแบ่งปันนะคะว่า หยุดทำ3สิ่งนี้นะมีอะไรบ้างนะ ข้อแรกนะคะ คือ หยุด กล่าวถึงบุคคลที่3ในทางลบ นะ หยุดกล่าวถึงในทางลบเพราะว่าการที่เรา ถ้าเราหยุดคือเราไม่พูดเนี่ยหรือเราบังเอิญเนี่ยไปร่วมสนทนาในวงที่เขาแบบว่านินทาพูดง่ายๆนินทาบุคคลที่3และเราบังเอิญเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะนะเราไม่ต้องไปร่วมด้วยเลยนะคะ เราไม่ต้องไปวิจารณ์ใครในทางลบๆนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นความจริงหรือไม่จริงเพราะว่าการนินทาหรือการพูดลบอ่ะเราลองคิดสิคะมันได้ประโยชน์กับเราไหม มันไม่ได้มีประโยชน์กับเราและมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อคนคนนั้นเราพูดเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เอาดึงพลังงานลบๆมาหาตัวเราเหรอคะนี่ก็เกี่ยวเนื่องกับกฎแรงดึงดูดเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะ ให้ทำตัวเราให้มีเสน่ห์ได้เนี่ยนะคะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามา Kru Sunny ไม่เห็นชื่อนะคะ ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็สวัสดีคนที่เข้ามาฟังสดนะคะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวไปต่อนะคะ ครูไม่ได้เห็นชื่อก็เลยไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ ก็ คือการที่เราจะมีเสน่ห์ได้เนี่ยนะคะ ก็เรา อย่านินทาผู้อื่น อย่าพาดพิง อย่ากล่าวถึงบุคคลที่3นะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงแม้จะเป็นความจริง มันก็เป็นเรื่องของเขา มันเป็นชีวิตของเขานะคะ เราอย่าไปวิจารณ์เลย เพราะมันเป็นทางลบ เราไปวิจารณ์เนี่ยจิตเราก็จะไปเรื่อยเลยนะ เป็นอย่างนั้นข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5 แล้ว การคิดลบของเราเนี่ยนะ มันจะไปดึงดูดสิ่งที่ลบๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ นี่ก็คือแรงดึงดูดเราใช้โดยที่เราไม่รู้ตัว มันเป็นความรู้สึกอะค่ะ พอเราไปร่วมสนทนาด้วยกับคนที่เขานินทาเนี่ย มันจะเกิดการที่ไหลลื่น กับสนุกกับการนินทา ครูเจอมาแล้วค่ะ ผ่านมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ย หลีกเลี่ยงเลยนะคะ อย่าทำตรงนี้ หลีกเลี่ยง อย่านินทาผู้อื่น แล้วการนินทาหรือพูดสิ่งลบๆเนี่ย มันไม่แค่ออกมาคำพูดนะคะ บางคน โพสต์ลงใน Facebook ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็เป็นการสื่อสารเหมือนกันนะคะ การสื่อสารอันนั้นน่ะมันออกมาจากความคิดก่อน พอออกจากความคิดก็มาใส่เป็น ในมือเรา แล้วก็เราก็เอามาพิมพ์ใน Facebook ก็เท่ากับเราดึงดูดสิ่งที่เราไปว่าคนคนนั้นน่ะ ไปวิจารณ์คนคนนั้นในทางลบอ่ะ คุณก็จะได้ตรงนั้นกลับมา สังเกตเลยค่ะ มันเป็นกฎธรรมชาติ กฎจักรวาล กฎแรงดึงดูด เราทำโดยที่เราไม่รู้นะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วเนี่ยนะคะ อย่านินทาผู้อื่น อย่าวิจารณ์ผู้อื่นในทางลบๆค่ะ หลีกเลี่ยง แล้วสิ่งนี้นะคะ จะทำให้คุณน่ะมีเสน่ห์ โดยที่คุณน่ะไม่รู้ตัวนะคะ ทำสิ่งนี้ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะคะ หลีกเลี่ยงค่ะ ใครจะวิจารณ์ใคร Facebook เรานะคะ บางคนบอก อ้าว ก็บ้านฉันน่ะ Facebook ก็คือบ้านของฉัน ฉันจะทำอะไรก็ได้ มันก็เรื่องของฉัน มันก็ใช่ค่ะ มันเป็นบ้านของคุณ แต่มันก็เป็นดาบสองคมนะคะ ใครเขาก็จะรู้ได้ ถ้าเราอึดอัดจริงๆ อยากจะเม้าท์มอย วิจารณ์คนนั้นเขียนลงสมุดเราเองค่ะนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันจะเป็นทำให้เราเนี่ยหมดเสน่ห์ได้นะคะ ค่ะ ข้อที่2นะคะ ก็คือ อย่าทักคนด้วยคำพูดลบๆนะคะ อย่าทักทายคนด้วยคำพูดลบๆ อย่างบางคนเนี่ยไม่ได้เจอเพื่อนฝูงกันมานานเลยนะคะ แล้วพอทักทายเพื่อนเนี่ยนะคะ ทักทายว่ายังไง
สวัสดีครับ
ทักทายว่า โอ๊ยไม่ได้เจอกันนาน อ้วนจังเลย แหมสมบูรณ์จังเลยนะเธอ พะโล้เลยนะเนี่ย เป็นไงคะ เพื่อน รู้สึกไม่ดีสิคะ เพื่อนจะรู้สึกไม่ดีค่ะ เพื่อนจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ตัวเล็กลงหรือว่าด้อยค่าลงไปเลยอ่ะ เหมือนเราไปจี้จุดเขาอ่ะ ครูคิดว่า คนที่เราไปทักอ่ะ เขาก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาอ้วน เขาคงจะพยายามลดอยู่ แต่เราอ่ะไปจี้ตรงนั้นไปแบบ ไปชี้จุดด้อยของเขาอะค่ะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้เจอเพื่อนนานๆแล้วมาเจอกันเนี่ยนะคะ ทักทายปราศัยให้อยู่ในแดนบวก สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนาน อุ้ยดีใจได้เจอนะคะ ไม่ได้เจอนานหลายปีแล้วคิดถึงพอดีเลย แล้วมาเจอกันพอดีเลย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญ เราคิดถึงเขานะคะ คำพูดเนี่ยนะคะ มีความสำคัญที่จะสร้างเสน่ห์ให้เราได้นะคะ หลีกเลี่ยงการนินทา คนที่สองก็คือหลีกเลี่ยงคำพูดลบๆนะคะ ทักทายใครเนี่ย หรือว่าให้ทักทายด้วยคำบวกๆนะ หรือถ้าชมได้เขาก็ดีนะคะ แต่ชม จากความจริงใจนะคะ ไม่ใช่ชมแบบว่า เกินแล้วฟังแล้วมันเหมือนแบบว่าไม่ใช่ความจริงนะคะ เราก็ลอง ใช้คำนะคะ อย่างเพื่อนที่อ้วนนะคะ เราก็ มีปฏิสัมพันธ์กับเขาบ่อยขึ้น เจอกันมากขึ้น แล้วเราก็ค่อยหาโอกาส พูดในทางไม่ต้องทางตรงก็ได้ค่ะ พูดทางอ้อมนะ เพราะเขาก็คงจะพยายามที่จะลดอยู่แล้วนะ เราก็มีหลายวิธีค่ะ อย่างคนที่เพื่อนอ้วนอยู่แล้วเนี่ย เราก็บอกว่า ตอนเนี้ยฉันก็อึดอัดเหมือนกันนะ เสื้อผ้าของฉันน่ะมันคับไปหมดเลย แล้วฉันก็ไปอ่านเจอหนังสือที่ว่า ถ้าเราน้ำหนักขึ้น หรือว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เป็นโรคอ้วน และการเป็นโรคอ้วนเนี่ย จะทำให้เป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจได้ง่าย เราเข้าโปรแกรมลดน้ำหนักอยู่ เธอ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ พูดกับเพื่อนแบบนี้ค่ะ เพื่อนก็จะรู้สึก เออเหรอ เราอยากเข้าด้วยจังเลยอ่ะ ทำยังไง เห็นไหม เป็นการบอกเพื่อนในทางอ้อมค่ะ มันมีหลายวิธีเลยนะคะ ที่เราควรจะมีศิลปะ ในการสื่อสารเพื่อเพิ่มเสน่ห์ของเรานะคะ อันนี้อยู่ครูยกตัวอย่างให้นะคะ ก็อย่างบางคนเนี่ยอย่าไปจี้จุด ด้อยของคนเพื่อนของเรานะคะ เพื่อนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วนะคะแต่เรามีวิธีทางอ้อมนะคะที่จะบอก อย่างบางคนเนี่ยผอมเกินไป คือเขาอาจจะเป็นไทรอยด์หรือเป็นอะไรที่แบบว่ากินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนสักทีนะแล้วบางคนก็ผอมเกินไปทำให้ดูไม่งามดูไม่แข็งแรงดูเหมือนเป็นคนขี้โรคอย่างเงี้ยนะ เราก็จะต้องมีวิธีในการพูดอ้อมๆนะคะหรือว่า ตรงเนี้ยเรากินอาหารอันเนี้ยนะแล้วตรงเนี้ยมันเป็นยาบำรุงมันดีมากเลยมันทำให้กินอาหารแล้วก็ทำให้ ระบบต่างๆในร่างกายกลับมาทำงานได้อย่างปกติเธอลองกินดูไหมเรากินดูแล้วดีนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ลองไปศึกษาดูนะคะศิลปะการใช้เราศึกษาใครที่มีเพื่อนหรือคนรู้จักอ่ะคุณรู้จักเขาดีมากที่สุดนะคะหลีกเลี่ยงที่จะพูดโดยตรงพูดโดยอ้อมนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียก indirect นะพูดโดยอ้อมนะคะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรู้เองนะคะเดี๋ยวเพื่อนเขาจะรู้นะคะ แล้วนี่แหละค่ะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรจะสร้างเสน่ห์นะคะหลีกเลี่ยงคำพูดลบๆทักทายใครลบๆนะคะอันที่3นะคะหัดเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ ฟังดูแล้วมันเป็นยังไงนะการเป็นผู้ฟังที่ดี ก็อย่าไปขัดคอใครค่ะเวลา เพื่อนหรือใครก็แล้วแต่เขากำลังพูดอยู่อย่าเพิ่งไปขัดจังหวะนะคะ ให้เขาพูดให้จบก่อนค่ะส่วนเราเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรในความคิดเห็นของเรา เราก็ค่อยเสริมไปที่หลัง ฟังเขาให้จบก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็บอกว่าฉันมีความคิดเห็นอย่างนี้นะอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ให้ความเห็นไป แต่ความเห็นของเราอ่ะจะต้องมี support หรือว่าข้อความสนับสนุนด้วยนะคะว่า ความเห็นของเราเนี่ยมันดีอย่างไร ในความเห็นของเรานะคะ คนฟังเขาจะตัดสินได้เองค่ะว่ามันดียังไงหรือมันไม่ดียังไงแต่เราต้องให้เหตุผลสนับสนุนด้วยนะคะ ฉะนั้น3ข้อนี้นะคะ หลีกเลี่ยงได้คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากค่ะใครๆก็อยากเข้าใกล้นะคะหยุดทำนะหยุดทำเลยนะคะ ค่ะครูก็สรุปให้เลยนะคะ3ข้อนี้นะคะใครไปทำหรือทำเอาไปปฏิบัตินะคะครูเชื่อว่าคุณจะมีเสน่ห์ นะคุณจะมีเสน่ห์แน่นอนนะคะข้อแรกที่ครูสรุปให้ก็คือว่า อย่านินทาคนอื่นค่ะอย่าพูดถึงบุคคลที่3ในทางลบๆหลีกเลี่ยงได้เป็นหลีกเลี่ยงนะคะแม้แต่จะเป็นคำพูดหรือแม้แต่ข้อความใน Facebook IG Instagram Line อะไรก็แล้วแต่ มันไม่เป็นผลดีกับเราค่ะใครที่เขาไม่ดีก็เป็นเรื่องของเขาใครที่เขาจะมีชีวิตยังไงก็เรื่องของเขา และเราไปวิจารณ์เราได้อะไรคะเราไปวิจารณ์เรื่องลบๆเราก็ไม่ได้อะไร เผลอๆเสียความสัมพันธ์เสียความเป็นเพื่อนคนคนนั้นอีก บางคนก็บอกได้แต่ความสะใจ มันก็ไม่ได้เป็นผลดีของเราหรอกค่ะนะคะ อย่างที่ครูพูดไว้เราเนี่ยค่ะจะไปดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามาในชีวิตเรานะคะ อันที่สองที่ครูอยากสรุปก็คือว่า อย่าทักทายใครด้วยคำพูดลบๆนะคะ แล้วก็อันที่สาม ก็ หัดเป็นผู้ฟังที่ดี อย่าขัดคอคนอื่นนะ แล้วก็แสดงความเห็นของเราได้ แล้วก็ให้การสนับสนุนในความเห็นของเราว่าดีอย่างไรนะคะ ผู้ฟังเขาจะตัดสินได้เองค่ะ ค่ะ วันนี้ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ก็มา ทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ ครูก็มีวินัยในตัวเองค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 81 แล้วนะคะ วันที่ 81 แล้วก็เป็นครั้งที่ 81 แล้วนะคะ ของการไลฟ์สด ซึ่ง ครูก็ดีใจนะคะที่ตัวเองได้มาแบ่งปันสม่ำเสมอนะคะ ก็ต้องขออภัยที่เวลาบางทีไม่ได้ฟิกตายตัว แต่ก็จะพยายามจะมาเวลานี้นะคะ บ่ายๆก็แก่ๆที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งอาจจะดึกที่เมืองไทยนะคะ อาจจะ 5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ครูหวังว่าสิ่งที่ครูมาแบ่งปันนะคะ จะเป็นประโยชน์แก่คนที่นำไปใช้ค่ะ ใครที่นำไปใช้นะคะ เทคนิคนี้นะคะ หยุดทำ3สิ่งนี้คุณมีเสน่ห์แน่นอนนะคะ เสน่ห์ที่คุณสร้างเองได้ค่ะ ค่ะ Kru Sunny มาแบ่งปันสั้นๆนะคะ ศิลปะการใช้ชีวิตบางครั้งเราควรจะรู้ไว้นะคะ สิ่งที่เราคิดว่า เป็นเรื่องธรรมดา ง่ายๆใช้ชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเราไม่มีศิลปะในสิ่งเหล่านี้ในการเอามาใช้ชีวิต ชีวิตของคุณมันก็จะไม่ สูงขึ้นนะคะ มันก็จะอยู่ราบๆ แต่การที่เรา มีความรู้ในการเอาศิลปะอันนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ชีวิตคุณจะมีความหมายมากขึ้นค่ะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้รับพลังรักจากผู้คน การที่เราเป็นคนมีเสน่ห์ คุณจะได้รับพลังรัก พลังความชอบ พลังดีๆจากผู้คนค่ะ แต่ถ้าเราไปวิจารณ์ใครในทางลบ คุณก็ได้พลังงานลบๆมาเช่นกันนะคะ หลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ทุกคนจะมีเสน่ห์แน่นอนนะคะ ก็ขอส่งความรัก ความปรารถนาดีให้ทุกๆคนทั่วโลกนะคะ ครูขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลกด้วยค่ะ เพราะว่าคุณมีความสามารถ คุณมีความรู้ ทางด้านการแพทย์ แล้ว ช่วงนี้นะคะ ผู้คนก็ยัง เรียกว่าเจอวิกฤตโควิดอยู่นะคะ บางคนก็ยังติดโควิดนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลมาดูแลเนี่ยนะคะ กำลังใจก็สำคัญค่ะ ถ้าคนที่เขาเป็นเขาคิดว่าเขาได้รับการดูแล กำลังใจเขาก็จะมีมากขึ้นนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วโลก ฝากเป็นกำลังใจให้คน ทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ดำเนินชีวิตนะคะ นาวาชีวิตเรา เราเป็นคนถือหางเสือนะคะ เราเป็นคนถือพาย เราจะต้องพาเรือชีวิตของเราเนี่ยให้ไปสู่จุดหมายที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ บางครั้งเราเจอคลื่น บางครั้งเราเจอน้ำวนที่ทำให้เรือของเราเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา ชีวิตก็เหมือนกับมีอุปสรรค เช่นเดียวกันกับการเดินทางทางเรือค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ย การพัฒนาตัวเอง การศึกษา การศึกษาชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ครูก็หวังว่าความรู้ที่ครูมาแบ่งปัน จะช่วยให้ทุกคน นำพานาวาชีวิต ไปสู่จุดหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ คือความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความสุข ได้อยู่กับคนที่เรารักค่ะ ซึ่งเบสิกชีวิตเนี่ยทุกคนต้องการเหมือนกัน สุขภาพดี มีความสุข อยู่กับคนที่เรารัก มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีอิสระทางการเงิน จะใช้จะจ่ายทุกคนก็ไม่ต้องมากังวล ทุกคนต้องการเหมือนกัน ครูเชื่อว่าเช่นนั้นค่ะ ค่ะ อวยพรขอให้ทุกคนมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยกันทั่วโลกนะคะ Kru Sunny ก็ขอสวัสดี สั้นๆ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ หวังว่า คงจะมาทักทายกันนะคะ ใครว่างเข้ามาทักทายกับ Kru Sunny ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ครูดีใจค่ะที่มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรง เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ ใครเข้ามา Kru Sunny จะจบคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวดูย้อนหลังนะคะ ครูไม่ได้ทักทายเพราะว่าไม่เห็นชื่อนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามา ฟังสดนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามเพจ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ แล้วถ้าใครนะคะสนใจที่จะฟังย้อนหลังนะคะ Kru Sunny นะคะ มีช่อง YouTube ค่ะ ชื่อ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ก็เข้าไปดูคลิปที่ครูทำไว้นะคะ หลังจากไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ครูจะอัปโหลดลงใน YouTube แล้วก็ครูก็จะพยายาม ทำคลิปใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งที่ครูไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยนะคะ จะเอาลงใน YouTube ด้วยค่ะนะคะ ก็กำลังเริ่มทำค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่รีบร้อน แต่ว่าเป็นอะไรที่รักที่จะทำนะคะ แล้วก็ติดตามกันนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ได้มาไลฟ์สด แล้วก็ได้ทำคลิปใหม่ด้วยนะคะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ แต่กำลังใจของตัวเองก็สำคัญค่ะ ครูมาแบ่งปันแค่นี้นะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้า ครูไม่ได้ทักทายนะคะ ใครเข้ามาเพราะครูไม่เห็นชื่อ ก็สวัสดีนะคะ เข้ามา แล้วยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ Kru Sunny กับขอสวัสดีค่ะ Have a good night everyone นะ แล้วก็ have a good evening ทุกคนทั่วโลกค่ะ ค่ะ good night bye bye สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ